You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand.
สวัสดีค่ะ ครัวตามใจคุณสาวันนี้มานำเสนอเมนูง่ายๆแซ่บๆอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือลาบปลาดุกค่ะ มาดูวิธีทำกับเราได้เลยค่ะ
Take my hand.
ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของลาบปลาดุกกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็เริ่มจากเนื้อปลาดุกนะคะ เราซื้อปลาดุกมา แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะคะ สำหรับผักเราจะใส่หอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ตามด้วยหัวหอมซอย ข่าซอย แล้วก็พริกจินดาซอยค่ะ
Make the most of life. If you let me be your girl.
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเนื้อปลาดุกมาสับค่ะ สับพอหยาบนะคะ เขียงเราเล็กเราก็จะแบ่งสับ2ครั้งนะคะ
Been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable. You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah. I know, together.
พอเราสับเนื้อปลาดุกได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อปลาดุกที่เราสับใส่ในถ้วยผสมไว้ค่ะ
Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you
หลังจากนั้นเราก็นำเนื้อปลาดุกที่เหลือมาสับต่อนะคะ
but I promise I am honest. I care about you, you.
สับเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในถ้วยผสมเหมือนเดิมค่ะ
It's time.
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาคนในส่วนของเนื้อปลาดุกที่เราสับไว้นะคะ ให้เนื้อกระจายค่ะ แล้วก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ
We'll take over the world.
คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl. If you let me be your girl.
ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ
We'll take over the world.
Together we'll go high. We
ตามด้วยน้ำปลาค่ะ
If you let me be your girl.
คนส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
Be your girl, girl. Be your girl, girl.
คนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เราก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะ ว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า รสชาติยังไม่ได้นะคะ ขาดเปรี้ยวขาดเค็มเราก็จะเพิ่มมะนาวและน้ำปลาลงไปค่ะ เราจะปรุงจนกว่ารสชาติของเราจะถูกใจนะคะ
You should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand.
ปรุงรสชาติอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ
You don't see this kind of love no more. It's special, one of a kind, yeah.
ใส่ข้าวคั่วเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
Be your girl. We'll take over the world.
เราปรุงรสชาติได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของผักค่ะ ก็จะมีหอมผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็หอมซอยค่ะ แล้วก็ข่าซอย
I can wait for the day. Yeah.
แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
Been daydreaming about it. Come on, just take my hand. 'Cause our vibe is irreplaceable.
ลาบปลาดุกแบบง่ายๆของครัวตามใจคุณสาก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ
One of a kind, yeah. I know, together. If you let me be your girl,
เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ
we'll take over the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest. I care about you.
พอตักใส่จานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยด้วยพริกจินดาที่เราหั่นไว้นะคะ
It's time. So let the past go, turn the page, let me in.
ลาบปลาดุกง่ายๆของครัวตามใจคุณสาก็เสร็จแล้วนะคะ ทานกับผักสดสุดแซ่บไปเลยค่ะ
We'll take over the world.
Together we go high.
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ ให้กับครัวตามใจคุณสาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
We'll take a further.